สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับคนดวงดีมีโชคในวันที่ 1 ธันวาคม 2567 กันนะคะว่าจะเป็นท่านใดกันบ้างนะคะช่วยกันแชร์นะคะรายการคนดวงดีมีโชคให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยจะได้เป็นกำลังใจนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยค่ะว่า วันนี้นะคะ3ลำดับของคนดวงดีมีโชคจะเป็นท่านใดกันบ้างสำหรับลำดับที่1นะคะอาจารย์รักษ์ยกให้กับคนที่เกิดวันศุกร์เลยค่ะเรียกว่าช่วงนี้นะคะออร่าความเป็นเศรษฐีจับเลยนะคะคุณจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะหากจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ขอให้เป็นหลวงพ่อโสธรองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศค่ะแล้วก็ให้หมั่นทำบุญกับคนพิการนะคะหรือบูรณะโบสถ์วิหารนะคะก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เสริมบุญให้กับคุณด้วย พอเราทำบุญกันเสร็จแล้วอย่าลืมค่ะอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวเราด้วยนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรเราด้วยใช้เครื่องประดับสีแดงหรือทองคำนะคะติดตัวไว้อันนี้ก็จะเป็นการเรียกทรัพย์เรียกโชคให้กับเราทีนี้ถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยแผนที่อยู่ใกล้ๆสถานที่ศึกษานะคะจะเป็นโรงเรียนนะคะจะเป็นมหาวิทยาลัยได้หมดเลยหรือที่โรงพยาบาลก็ได้ค่ะในวัดในวาก็ได้ก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าโทนสีดำแล้วก็สีม่วงเข้มเรามาดูกันค่ะในลำดับที่2ของคนดวงดีมีโชคเนี่ยยกให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะโชคลาภก็พากันหลั่งไหลกันมานะคะแล้วแถมยังมีโชคลาภจากคำพูดอีกเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะหมั่นพูดจาเพราะๆเข้าไว้นะคะอย่าพูดคำหยาบทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่กับเรานะคะให้เราไปสักการะบูชาเพื่อให้มีโชคลาภได้มากขึ้นเนี่ยก็จะมีพระราหูพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะแล้วก็พระแม่รัศมีนั่นเองช่วงนี้นะคะให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นนิลก็ได้เป็นคริสตัลก็ได้ค่ะนะคะแล้วเวลาเราจะทำบุญนะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงเนี่ยอาจารย์รักอยากจะให้ทำบุญ ให้ในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพงานบวชนะคะหรือถ้าเราจะซื้อก็ให้ซื้อกับผู้หญิงที่มีรูปร่างสมส่วนหน้าตาดีผิวดีนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะคะแผงให้อยู่ใกล้ๆกับสนามกีฬานะคะตลาดน้ำแหล่งบันเทิงแล้วในวันนั้นนะคะเสื้อผ้าที่เป็นสีกรมท่าก็ดีนะคะสีส้มก็ดีงดใส่ไปก่อนสำหรับคนดวงดีลำดับที่3นะคะอันนี้อาจารย์รักยกให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยค่ะเรียกว่าเป็นช่วงที่โชคลาภนะคะวิ่งเข้าหาเราแล้วก็ยังมีดวงของเจ้าสัวด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่คนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพโชคลาภมันจะมากับ ปัญหาของสุขภาพคือโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่กับเราก็มีย่าโมปู่ศิลาแล้วก็หลวงพ่อเพชรนะคะ เครื่องประดับช่วงนี้ใช้เครื่องเงินค่ะ เพราะเครื่องเงินก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดในเรื่องของเงิน ดึงดูดในเรื่องของโชคลาภดึงดูดในเรื่องของความเป็นมงคลให้กับเราด้วยทำบุญนะกับคนพิการนะคะ หรืออาจจะให้บูรณะในเรื่องของโบสถ์วิหารนะคะ อย่าลืมนะคะ อุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวเรานะคะ อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ที่นี่แผงที่เราจะซื้อเนี่ยนะคะให้อยู่ใกล้ๆกับสนามกีฬา ให้ใกล้กับโรงฆ่าสัตว์นะคะ เสื้อผ้าในโทนสีฟ้าห้ามใส่โดยเด็ดขาดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคนที่เกิดทั้ง 3 วันด้วยนะคะ เรามาพบกันใหม่ค่ะในครั้งหน้ากับคนดวงดีมีโชคในครั้งต่อไป ครั้งนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store